สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอ ลัคนาราศีสิงห์ การงานการเงินความรักสุขภาพ ประจำเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาของตนเองนั้นก็สามารถดูจากราศีสิงห์ไปได้ก่อนนะคะ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน แต่แม่หมออยากให้ทุกคนออกไปดูลัคนาของตนเองมาให้แม่นยำกว่านะคะ สามารถดูได้จากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ตอนนี้มีมากมายเลยนะคะ ดูฟรีด้วยนะคะถ้าทราบถึงลัคนาของตนเองแล้วมันสามารถที่จะมีความแม่นยำมากกว่าราศีนะคะราศีมีความแม่นยำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลัคนามีความแม่นยำกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่การดูครั้งนี้ก็เป็นแค่ภาพรวมส่วนใหญ่ของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับใครก็ได้หรือตรงกับใครก็ได้เป็นบางส่วนนะคะ ต้องดูดาวพื้นดวงของแต่ละคนประกอบด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูเดือนเมษากันเลยนะคะ ซึ่งในเดือนนี้มีดาวมากมายเลยนะคะ ที่ย้ายในเดือนเมษายนเริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์เลยนะคะ ซึ่งดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นก็คือภพกัมมะและก็ภพสัจชะนะคะจะยกเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพปัตตานิในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนดาวพุธซึ่งเป็นเรือนลาภะและก็เรือนกระดุมพระนะคะ จะยกเข้าสู่ราศีเมษก็คือเรือนสุภะในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นเรือนสุภะและก็เรือนพันธุก็จะยกเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นเรือนปัตตานิในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าส่วนดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ก็จะยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนมรณะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีไปอีกหนึ่งปีเต็มในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือสองภพเรือนด้วยกัน คือภพเรือนหนึ่งก็คือมรณะเข้าสู่มรณะก็เป็นเกษตราธิบดี อีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพปุตตะนะคะส่วนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์จะยกเข้าสู่ราศีเมษคือเรือนสุภะในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวเกตก็จะยกเข้าสู่ราศีมีนในเรือนมรณะตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนดาวศุกร์นั้นก็คือกัมมะและก็สัจชะก็จะยกเข้าสู่ราศีมีนอีกครั้งในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นเรือนมรณะ จะเห็นได้ว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะร่วมมือกับคนรักคู่ครองหรือแม้แต่เพื่อนญาติพี่น้องนะคะ ร่วมกัน ทำมาหากินหรือทำงานร่วมกันนะคะ เป็นหุ้นส่วนร่วมกันก็ได้ ช่วยกัน ทำธุรกิจใหม่ๆขึ้นมานะคะบางคนก็อาจจะหางานใหม่ทำเลยนะคะหรือบางคนก็อาจจะได้งานใหม่ที่เป็นงานประจำก็ได้นะคะสามารถที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้แต่อยากให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เน้นเรื่องงานที่เกี่ยวกับเรื่องของมรณะนะคะเพราะเนื่องจากดาวพฤหัสซึ่งจะ ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่แปดเมษายนนั้นซึ่งดาวพฤหัสก็คือดาวปุตตะปุตตะก็คือการเริ่มต้นใหม่เข้าสู่เรือนมรณะมรณะนั้นก็เกี่ยวเรื่องกับความตายความเดินทางไกลหรือชาวต่างแดนต่างถิ่นต่างชาติต่างศาสนาอะไรพวกนี้นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็ได้แก่เรื่องของโรงพยาบาลคลินิก งานเกี่ยวกับการเจ็บป่วยงานประกันชีวิตงานเกี่ยวกับเบื้องหลังเช่นงานออนไลน์งานติดต่อกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะก็สามารถที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองและเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้นะคะ แต่การทำงานทุกอย่างต้องมีปัญหาอุปสรรคในการเริ่มต้นก่อนนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนี้ให้ผ่านพ้นไปก่อนและในวันที่สิบสี่เมษายนนั้นเมื่อดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เข้าสู่เรือน ราศีเมษซึ่งเป็นภพสุภะคือความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นที่รู้จักของคนในสังคมเป็นที่ยกย่องนับถือของคนในสังคมส่วนด้านของโชคลาภนั้นก็อาจจะเอามาจากบ้านเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถหรือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นทรัพย์สินเกี่ยวกับในบ้านนะคะหรือจากคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้เนื่องจากดาวลาภะดาวพุธนั้นได้ยกเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นเรือนปัตตานิและก็ดาวพันธุซึ่งเป็นดาวอังคารก็ยกเข้าสู่เรือนสุภะนะคะก็มีความสำเร็จความงอกงามงอกเงยได้ลาภผลตามมานะคะ และอีกอย่างคือดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตานีได้ไปอยู่ในราศีเมษก็คือเรือนสุภาตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นมาแล้วนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้โชคลาภจาก คู่ครองคนรักนะคะคู่ครองคนรักหากจะให้เงินให้ลาภให้ผลกับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะและเรื่องของสุขภาพนั้นก็ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ระวังเรื่องการเจ็บป่วยไว้บ้างนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสได้ย้ายเข้าสู่เรือนมรณะตั้งแต่วันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาแล้วก็จะทำให้มีความเจ็บป่วยอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้ก็ได้ก็คือโควิดซึ่งดาวมฤตยูก็ยังอยู่ในราศีเมษอยู่นะคะดาวมฤตยูนี้ก็เป็นดาวภัยอาเพศเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของโรคระบาดด้วยนะคะซึ่งจะยกย้ายออกจากราศีเมษออกไปสู่ราศีพฤษในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเมื่อตอนนั้นแล้วก็อาจจะเบาบางลงนะคะโรคของโควิดนี้นะคะต่อกันที่เดือนพฤษภาคมเลยนะคะเมื่อดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์จะยกเข้าสู่ราศีพฤษก็คือเรือนกัมมะในวันที่สิบห้าพฤษภาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบห้า และดาวอังคารซึ่งเป็นภพสุภะและก็ภพพันธุก็จะยกเข้าสู่ราศีมีนเรือนมรณะในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะส่วนดาวศุกร์นั้นซึ่งเป็นภพเรือนกัมมะและก็ภพเรือนสัจชะก็จะยกเข้าสู่ราศีเมษภพสุภะเหมือนกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีการลงมือทำงานร่วมกับคนรักคู่ครองนะคะ หรืออาจจะทำร่วมหุ้นกับเพื่อนญาติพี่น้องสนิทมิตรสหายก็ได้นะคะก่อเกิดความสำเร็จขึ้นมาอย่างงอกงามเลยนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวด้วยนะคะเนื่องจากดาวอังคารจะยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนั้นซึ่งเป็นเรือนมรณะหรือว่าอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆกับครอบครัวไปท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าไปทำงานติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศในการเดินทางก็ให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยโรคระบาดไว้ด้วยนะคะส่วนเดือนมิถุนายนนั้นดาวก็ย้ายหลายดวงเหมือนกันนะคะซึ่งดาวพุธนั้นก็คือภพลาภะและก็ภพกดุมภะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษ์เรือนกัมมะในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนดาวเกตก็จะยกเข้าสู่ราศีกุมก็คือเรือนปัตตานิในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะยกเข้าสู่ราศีมิถุนก็คือเรือนราพะนะคะในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเรือนกัมมะและก็สัจชะก็จะยกเข้าสู่ราศีพฤษคือเรือนกัมมะในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนดาวอังคารก็คือเรือนสุภะและก็พันธุก็จะยกเข้าสู่ราศีเมษ เรือนสุภะในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกันนะคะในเดือนนี้นั้นการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์การงานการเงินและรายได้โชคลาภจะมาเต็มเลยนะคะมีความสำเร็จงอกงามงอกเงยเป็นที่สำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะมีความปังปังเฮงเฮงในเดือนนี้มากเลยเอ่อทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนเลยนะคะถือเป็นเดือนที่ดีมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญการงานก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หมอด้วยถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็ตามหน้าจอนี้นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะ